สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้แดดออกเด้อพี่น้อง น่ะ ดอกไม้งามๆมื้อนี้ ยายจอยพาออกมานอกทุ่งพี่น้องจ้า มื้อนี้แดดงามมื้อนี้แดดออกแต่ว่าสิแดดฮอดจักโมงกันละ ยายจอยพาออกมาเที่ยวข้างนอก มาชมดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ มาชมดอกไม้ ดอกไม้สวยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดอกไม้กำลังเริ่มออกเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไม้กำลังเริ่มสิออก มากับพ่อใหญ่พี่น้องยายจอยขี่รถส่วนตัวยายจอยมาเนี่ยรถส่วนตัว มื้อนี้แดดออกพ่อใหญ่เพิ่นว่าจะออกมาถีบจักรยานจักคราวว่าซั่นว่า เพิ่นก็จัง บ่มาโดนดอกพี่น้อง ดอกไม้ไหมพี่น้องดอกไม้ กำลังสิออกมันแต่งามๆอืม ยายจอยก็เลยสิพาออกไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเที่ยว เที่ยวอันหน้าบ้านเพิ่นหน้าบ้านเพิ่นเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ทุ่งนา ก็คือหน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าบ้านเพิ่นอ่ะ อ่ะ งามบ่พี่น้องจ๋า ทุ่งนาบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นบ่ทันได้หว่านเด้อพี่น้องคือเพิ่นหว่านแล้วบ่นี่ เพิ่นหว่านแล้วมันอาจสิบ่ทันได้เกิดนะพี่น้องเนาะ อืม ชมวิวทิวทัศน์ แดดออกเด้อพี่น้องแดดออกเด้อมื้อนี้ยายจอยพาออกมาเที่ยวนะคะเนาะ ยายจอยคนพาเลาะพี่น้องคนพามักเที่ยวมักเลาะมักออกเนาะพี่น้องเนาะอืม นี่ละอืม พี่น้องจ๋ามันจะไปมาพ้อต้น รับ หรือคะน้าฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ยายจอยสิเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันอยู่ต้นเดียวมันบ่มีปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้ออืม ยายจอยเลยสิเก็บเอา นี่ เก็บเอาเนาะพี่น้องเก็บเอาไปนึ่งใส่ปลาหรือไปลวกกับป่นกับแก้ว อืม ขันอยู่ในไห่เพิ่นยายจอยบ่เอาเด้อพี่น้อง ปุ๋ยหลายปุ๋ยหลายยาหลายพี่น้อง นี่ ต้นรับ หรือว่า คะน้า คะน้าฝรั่งเนาะคนไทยเอิ่นเนาะพี่น้องนี่ ต้นรับเด้อพี่น้องเด้อยายจอยก็สิเอาหมองที่ใดบ่มีฝุ่นมีปุ๋ยเพิ่นพี่น้องเนี่ย นี่ละ พามาเที่ยว นี่พี่น้องจ้า นี่พี่น้องจ้า อืม ต้นรับเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังสิออกดอก ถ้าเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกเนาะรับเป็นจังไดต้นรับเนาะ นี่ กำลังสิออกดอกแล้วพี่น้องอืม อันนี้ให้เพิ่น แบบนี้ยายจอยบ่เก็บเด้อพี่น้องเด้อยายจอยย่าน ย่านยาพี่น้อง ย้านยาย้านปุ๋ย เพิ่นกำลังสิขึ้นกำลังสิออกดอก ควันมันออกดอกมันก็สิเหลืองเต็มเลยเด้อพี่น้อง อืม บ้านเฮาอาจสิบ่รู้จักเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนอยู่ทางนี้เพิ่นรู้จักเด้อพี่น้องว่ามันเป็นแบบใดพี่น้องจ๋าอืม ต้นรับเนาะ ไอ้จอยมานำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวชมวิว วิวทุ่งนา ท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าเป็นสีครามเด้อ พี่พี่พี่น้องน้องจ๋า แดดออกแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เด้อค่ะหนาวอยู่ แต่ว่ามีแดดออกมื้อนี้แดดออก แต่ว่ามื้อแลงอีกจังไดยายจอยบ่รู้อีสานฝรั่งพาออกมาข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ อืม
Vorne fängt er an zu blühen.
อืม อันลางหม่องก็สิออกดอก ต้นรับเนาะค่ะเนาะ ลางหม่องก็สิออกดอก ลางหม่องก็สิบ่ทันได้ออกดอกเด้อ อืม
Doch, da fängt er an.
เนี่ย ใกล้สิออกดอกแล้ว
Da blüht er schon.
อืม
Blüht bald.
มันงามเด้อน่ะนะมันงาม ยายจอยพามาเที่ยวทุ่งนา พามาเที่ยวเที่ยวทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยทุ่งนาบ้านเพิ่น มาเมืองหม่องนี้มันคืองามกว่าหมู่แต่ต้นรับ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ เสนอต้นคะน้าฝรั่งเนาะค่ะเนาะ คะน้าฝรั่งบ้านเฮาก็กิน ต้นรับเนาะพี่น้องเพิ่นก็เอาไปไว้แต่เฮ็ดน้ำมัน คนอยู่เมืองนอกเพิ่นก็รู้เบิดแหล้วพี่น้องจ๋าแต่ว่าคนอยู่เมืองไทยอาจสิบ่รู้จักเนาะแต่ว่าเพิ่น ช่องใหญ่ๆบางช่องเพิ่นก็นำเสนอแล้วล่ะยายจอยก็อยาก เอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะอืมนี่จ้า เพิ่นกำลังออกดอกมีตั้งแต่ต้นใหญ่ๆ แน่ เพิ่นถืออาหารเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อเขาเอิ้นว่า ป่ารับเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ให้นาเฮ็ดไรไรต้นรับเนาะพี่น้องเนาะอืม อันนี้ก็เป็นข้าวสาลีนะนี่ อืม ข้าวสาลี ยายจอยพามาชมตะวิวเด้อพี่น้องเด้ออีสานฝรั่งแฟมิลี่พามาชมวิวทิวทัศน์ ของวันที่แดดออกเนาะค่ะเนาะ มีแดดออก มีต้นไม้กำลังสีงาม ใบไม้กำลังสิปง ตรงเขาสาลี่กำลังสิขึ้นนะพี่น้องบางคนก็เพิ่งจะว่าน บางคนก็ขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเพิ่งก็ว่านตั้งแต่ตอนหิมะลงเด้ออันที่เขียวๆอยู่นี่ อันทางนั้นเพิ่นก็เพิ่งจะว่านเนาะพี่น้องว่านได้อาทิตย์สองอาทิตย์ ขึ้นไปทางเทิงพุ่นก็แม่น ไรบักกะงุนเด้อพี่น้องเด้อไรบักกะงุน สวนบักกะงุนเพิ่นน่ะพี่น้องจ๋า วิวทิวทัศน์ อีสานฝรั่งมานำเสนอวิวทิวทัศน์เด้อพี่น้องเด้อนี่
Wenn du jetzt da runter guckst, das ist in dem Tal drin, da hinten dran der Berg, das ist Langport-Zelten, wo es nach Zelten geht da hinten.
อย่าพี่น้องเนาะ
Siehst mal, wie weit du gucken kannst heute.